ครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปกินอาหาร อีสานที่แซ่บที่สุดใน
จักรวาล
ศรีสะเกษเป็นระยะทางหกสิบกว่ากิโล
เขาปิดได้แม่เนาะ
เงี้ยว่าปากบ่ดีปะนั่น อุตส่าห์ว่าสิบ่ให้แล้ว
มันคืออะไรอร่อยที่สุด
ส้มตำ
พ่อจ๋า
ที่รีสอร์ทขาดเที่ยวไปเลย
หาตามเสียงมุมนี้ก็ได้
ตอนนี้แทบสิว่าเป็นรถยุโรปแล้วครับพี่น้อง บี เอ็ม ผมแทบสิเป็นรถแก้ของ รถแก้ของครับข้างหลัง
ข้างหลังเต็มไปเลยจ้ะ
โอ้ป้าอ้อยไหม เป็นแต่ป้าอ้อยนอนดีบริสอร์ทห้ามาขึ้นนี่ นอนด
ไอ้บ้ายุติ
ี
แอร์ไม่ค่อยออกเลยจ้ะ
แอร์ไม่ค่อยออก แอร์ไม่ค่อยออก สงสัยหนูมันซ่อนอยู่ข้างในลูก
อืมสนไปว่าอย่าง
เมื่อคืนนี้ให้โซ่แห้งครับนอนรีสอร์ทห้องละพัน
แต่ห้องว่าเป็นใจเหรอ
<laughs> อย่าปากลูกอย่าปาก เดี๋ยวพอเอาเอง <laughs> พอไปอยากรีวิวเดี๋ยวพอเลยตวนย่ายแล้ว ให้คาหมากและย่ายซะ
ป้าจ๋าจะไม่
ผมไป search หาร้าน ส้มตำนี่อยู่ไสพี่น้องรู้บ่อยู่ใน YouTube ครับมันออกช่องเจ็ด แล้วล่าออกจากคู่ข้าราชการ
มันจะพาเอาเห็นไหมไปหอดก่อน
มาเป็น
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปยังถนนหมายเลขสองหนึ่งเจ็ดแปด
แม่ค้าขายตำบักฮุงแต่บ่รู้ว่าจะสิเปิดบ่เปิดจังทำเบิ่งอีกรอบหนึ่ง
วันอาทิตย์วันเนี่ยเด้อ
เพิ่นปิดทุกวันจันทร์
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งเจ็ดแปด
แม่นครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
สองหนึ่งเจ็ดแปด
พากันซูมเข้าไปเบิ่งในอัน Google Map
สองหนึ่งเจ็ด อีกสิบกิโลเมตร
ซูมซูมซูมเข้าไปไกลๆร้านแล้วมันเขียนว่าวันนี้หยุดพะนะ แต่ว่ามันเป็นภาพเก่าไหมที่เขาเจ้าถ่ายไปแล้ว
พ่อจ๋าเห็นน่ะ
ใส่สุดอีหยังนี่ลุง
อีหล่าบ่มีเสื้อใส่ก็เลยใส่แต่นะ
เอ้ยไดโนเสาร์หน่อย
ว่าจระเข้
ไอ้จระเข้
หา
เพราะว่าเพราะว่าชุดอีหล่ามีตัวเดียวแล้วก็มีจระเข้อยู่ในถุงอีหล่าก็เลยเอามาใส่
อีหล่าเราเพลงครูได้ละไป
กำลังหันหมูว่าจะยานป่าตื่นเนี่ย
ลองมาไอ้ไอ้อาจารย์ดู
อายอายจ้าขยับเข้ามาปล่อยน้ำเส้นอาให้แน่
น้องน้องจับปาดขันแทนหน้าน้องคือใหญ่คักแท้
หน้าทงน้อยๆยังขาดคนดูแล
ไอสีอาสาเป็นคนคอย take care
ปล่อยน้ำให้แน่ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่หน้าน้องแน่
อายอายจ้าขยับเข้ามาปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
น้องน้องจับปาดขันแท้หน้าน้องคือใหญ่คักแท้
หน้าทงน้อยๆยัง อาจคนดูแล
ไอสิอาสาเป็นคนคอย take care
ปล่อยน้ำให้แน่ปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
ปล่อยน้ำใส่แถว
นี่มันชื่อของพ่อด้วยปล่อยน้ำใส่แน่
ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่ ไอพ่อไปเบิ่ง
คิดหน่อยๆนึงแหม
ไปเบิ่งเหนือไปไอพ่ออย่าแปลงเหนือไป
พ่อว่าเปลี่ยนพ่อลองมันพ่อลองตามสไตล์พ่อได้ลูก
อ๋อจ้ะ
ก็คืออีหลาลองตามตามสไตล์เจ้าของอะล่ะอีหยังเกาะ อีหยังเกาะ เพียงประไมพัชรีน่ะนะ ยังเบาหนาคนบ่จริงใจ <laughs> ก็เห็นเบาหนาคนบ่จริงใจน่ะนะอันเขาสิไปเอาเสืองมัดไว้คือสิบ่อยู่นะ
อีหลาฟังเป็นนักเกิด
ครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านส้มตำกันเลยนะครับตอนนี้ไกลไม่ได้กระด้านด้นไปครับเพราะว่าเห็นเขาอ่า รีวิวกันแล้วโอ้แสบแห้งครับคนก็เต็มร้านพร้อมนะครับเดี๋ยวถ้าไปถึงแล้วยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านส้มตำแล้วกันนะครับ เบม
ค่ะ นาหนูคือแหล่เลยจ้ะ
โอ้ยจะว่าเหลืออยู่ใส่ดอกมั่งหนาปลาอ้อยเนี่ยใส่กระดอกพอบ้านจบอยู่ ถึงแล้วนะครับผมส้มตำคูติ่งที่ออกข่าวนะครับบิ๊กเก้ <laughs> จระเข้น้อย
แดดปันกระทะท้องแดง
ปะปะเฮ้าเขาไปกินข่าวสกรอน ครับ จึ๊บจึ๊บ โอ้
เท่มากิน
ไป โอ้พอคือปวดอันคนตัว นักหัน ไปสั่งเมนูแซ่บๆสู่พ่อกินเลย วันนี้มีเด็กเสิร์ฟประจำตัวด้วยจ้า นี่ว่าการเป่า อ่าโอเค ปึ๊บอ่าพี่โอรับกับน้องหน่อย อืม สั่งก็ได้เนี่ย ไออันนี้อะไรต้มปลาเหรอ ทายยัง ครับพี่น้องครับตอนนี้เราสั่งเมนูมาเยอะมากครับมีตำปูปลาร้า เกาเหลาปูม้า ไก่ย่างครับอันนี้ต้มปลานิ่นฮ้อนๆ หลาบงัว ตำกุ้งสดแล้วก็หอยแครงครับ เรามาชิมกันเอาคนหน่อยชิมเหรอบันมาถามมาพอ เดี๋ยวลองชิมกันครับ เดี๋ยวซิมตำกุ้งสดก่อนกันแล้วกันครับ ถ้ากินปลาแดกเป็นเอกลักษณ์แห้งเป็นน้องเต้ดังกึบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวสวยก่อนสวยก่อน อร่อยไหมลูก อืม อืม อร่อย เดี๋ยว ชิมตำปูปลาร้า อืม ปูมาก อืม กลับว่า อืมโอ้ยแบบ
ไปเล่นบ่
ชิมปีกไก่เป็นหรอ นี่น้ำจิ้มข้าวเจ้า อืม
หากได้ได้ปลาหายตะหัว
อร่อยแล้ว ก็เลยเพิ่ม
อืม
ต้มปลา หอมดอกผักกระแยง บอกเลยบอกรวมๆแล้วอร่อยครับ